อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำแกงแคนะคะ แกงแคแกงอ่อมทางเหนือเราเนาะ วัตถุดิบแม่ย่าก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีนะคะ มีผักกาดนะคะ แล้วก็มีฟักอ่อน แล้วก็มีแครอท แล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็เนื้อนะคะ ผักผสมผสานในครัวของเรานะคะ มีอะไรแม่ย่าก็หยิบจับใส่ไปหมดนะคะ น้ำแกงแม่ย่าก็เอาพริกแกงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแกงลงไปผัดนะคะ แม่ย่า นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาผักลงไปนะคะ นี่ก็มีดอกงิ้วนะคะ มีดอกงิ้ว แม่ย่าก็จะเอาลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างละถ้วยนะคะ เอาผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะคะ พระเอกของเราก็คือเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เนื้อแม่ย่าเอาออกจากตู้เย็นมาแล้ว เราก็จะใส่ผักทั้งหมดทั้งมวลลงไปนะคะ เราก็จะผัดให้หอมนะคะ แม่ย่าใส่น้ำมันไป2ช้อนนะคะ 2ช้อนกินข้าว 2ช้อนชา น้ำพริกแม่ย่าใช้น้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ เราก็นี่นะคะ ใส่ผงปรุงรสที่เราต้องการนะคะ แม่ย่าก็จะเอาผักทุกอย่างลงไปนะคะ ไปผัดให้มัน เขาเรียกทางเหนือเราเขาเรียกไปรวนก่อนเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราเราก็จะเอาเนื้อลงไปนะ เพราะว่าเนื้อมันจะได้สุก แต่พอดีเนื้อแม่ย่าสุกแล้ว เพราะว่าแม่ย่าเวลาจะทำกับข้าว แม่ย่าก็จะเอาออกมานะคะ เอาออกมาก็ประมาณสัก 100 กรัมประมาณนี้นะคะ แม่ย่าจะแพ็คเป็นถุงเป็นถุง แม่ย่าจะตุ๋นไว้นะคะ เวลาเราจะมาทำกับข้าว ที่นี่เราจะถนอมอาหารกันอย่างนี้ โทษทีนะคะ แม่ย่าพูดลิ้นพันกันอีกละ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ดังกิ้งกิ้ง เดี๋ยวออกไปก่อน นี่คือแกงแคเนาะ แกงแค แกงอ่อมทางเหนือเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็ผัดให้หอม ปรุงรสที่เราชอบนะคะ ใส่ผงที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ผักสารพัดผัก ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็จะมีเนาะ ชะอมชะเอม แล้วก็ใส่เข้าไป ถั่วฝักยาวเนาะ ผักกาด ผักสารพัดผักนะคะ แต่ที่นี่แม่ย่าก็ใช้ผักที่แม่ย่าหาได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดให้หอม แม่ย่าก็จะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ขลุกขลิกแค่นี้ เราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ใส่เนื้อลงไปข้างบนนะคะ จากเนื้อแม่ย่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ สุกแล้ว ค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้เลย ค่ะ เร่งไฟได้เลย นี่คือแกงอ่อม แกงแคเนาะ ของทางเหนือของเรานะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ พลิกแพลงเอา ก็ปิดฝานะคะ รอให้มันเดือด ผักแป๊บเดียวก็สุกค่ะ ไปดู นี่ค่ะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แกงอ่อมของแม่ย่า ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ บ้านเราผักสารพัดผักมีเนาะ กินผักเยอะๆ ค่ะ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อยู่ที่ไหนก็อร่อยได้ นี่ก็คือแกงอ่อมแม่ย่านะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ